ครับขออนุญาตพระอาจารย์อยากจะเอาประเด็นตรงที่ว่าอย่างลงมั่นในพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์เนี่ย
อืม
ให้ชัดเจนเลยเพื่อว่าญาติโยมจะได้วางได้ถูกนะครับ
ใช่ ใช่
ว่าทำอย่างไรที่ว่าอย่างลงมั่นในพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์นะครับอย่างลงมั่นในพระพุทธนี่ต้องทำอย่างไรบ้างอย่างลงมั่นในพระธรรมทำอย่างไรบ้างอย่างลงมั่นในพระสงฆ์ทำอย่างไรบ้างนะครับเพื่อที่จะเป็นประโยชน์เกื้อกูลกับบรรดาญาติโยมนะครับและก็ผู้ที่จะได้
ใช่ นะ นะฮะ
มาศึกษาครับและได้ปฏิบัติให้ถูกตรงครับ
อืม ก็คือ ศรัทธาสัมปทาเนี่ยผู้เจ้าชี้ไปที่ตถาคตคนเดียวนะ
ครับ
เชื่อการตรัสรู้และคำสอนของตถาคต ผู้เจ้าบอกท่านเลยคนเดียวเลย นะ
ครับ
แล้วไปดูอีกพระสูตรหนึ่งว่าตถาคเตเอกันตคโตอภิปสันโน
ครับ
เลื่อมใสอย่างยิ่งในตถาคตถึงที่สุดโดยส่วนเดียว ไม่มีคนอื่น
ครับ
อีกพระสูตรหนึ่งเทวดาก่อนตายข้อที่3บอกว่า ขอให้ศรัทธาเขาเนี่ยประดิษฐานด้วยดีตั้งมั่นด้วยดี นะ
ครับ
คือจะต้องไม่มีสมณะ พราหมณ์เทพมารพรหมหรือใครๆในโลกชักจูงศรัทธาเขาออกไปจากผู้เจ้าได้เบี่ยงเบนไม่ได้เลยนิดเดียวก็ไม่ได้
ครับ
อีกพระสูตรหนึ่งอเวจจับปสาเทนะ เจ้าสากยะมหานามะบอกเลยว่า <coughs> ถ้าภิกขุทั้งหลายพูดนะภิกขุณีอุบาสกอุบาสิกาสมณะพราหมณ์เทพมารพรหมหรือใครๆโลกพูดแล้วถ้าพระเจ้าพูดอีกอย่างข้าพระองค์จะฟังพระพุทธเจ้า
ครับ
ไม่ฟังใครเลยนอกจากพระพุทธเจ้า เนี่ยนี่คือการชี้ชัดไปที่ลักษณะของศรัทธาของผู้มีศรัทธาจริงต้องตั้งมั่น
ครับ
ดังนั้นเราชาวพุทธทุกวันนี้ไปแบ่งปันศรัทธาออกจากพระเจ้า เรามีเจ้ามีเทพมีเจ้าแม่เจ้าพ่อมีจิปาถะ นะสิ่งเคารพบูชาเยอะมากที่ไม่ใช่พระพุทธเจ้า
ครับ
นั่นคือถูกแบ่งปันแล้ว อย่างที่สองพระธรรมคือพระธรรมที่ออกจากปากของพระพุทธเจ้า ที่ถูกประกาศโดยสัมมาสัมพุทธะ ทำไมพระเจ้าต้องบอกถูกประกาศโดยสัมมาสัมพุทธะ เพราะพระอรหันต์ทั้งหลายไม่ใช่สัมมาสัมพุทธะ
ครับ
พระพุทธเจ้าเป็นอรหันต์ประเภทสัมมาสัมพุทธะ นะ ได้ทำมรรคที่ยังไม่เกิดให้เกิดขึ้น ได้ทำมรรคที่ยังไม่มีใครกล่าวให้เป็นมรรคที่กล่าวกันแล้ว ตถาคตเป็นมัคคัญญูรู้มรรคมัคควิทูรู้แจ้งในมรรคมัคคโกวิโทเป็นผู้ฉลาดในมรรคส่วนสาวกทั้งหลายในการนี้เธอเป็นเพียงมัคคานุคาผู้เดินตามมรรคเท่านั้น นั้นเราต้องชัดว่าธรรมะต้องถูกประกาศโดยอรหันต์ประเภทสัมมาสัมพุทธะซึ่งมีในหลายพระสูตรนะ
ครับ
นี่คือพระธรรมที่ถูกต้อง นะงั้นพระธรรมที่ไม่ถูกต้องเราต้องเคลียร์ พระเจ้าบอกให้ละทิ้งคำเหล่านั้นไปเสีย
ครับ
ต้องละทิ้งเลย พระสงฆ์เป็นผู้ปฏิบัติดีปฏิบัติตรงปฏิบัติควรปฏิบัติชอบตามใครอ่ะคิดเองเหรอ ตามอาจารย์พูดมาเองเหรอไม่ใช่ตามสาวกภาสิตาเหรอไม่ใช่ ตามสิ่งที่พระเจ้าบัญญัติ ปฏิบัติดีตรงควรชอบตามที่พระเจ้าบัญญัติ นั่นคือสงฆ์สาวก อีกพระสูตรหนึ่งนะบอกว่าโสดาบันสกทาคามีอนาคามีอรหันต์ อีกพระสูตรหนึ่งต่ำกว่านั้นมีไหมคือผู้ที่เจริญพรหมวิหารสี่ได้ นะต่ำกว่านั้นมีไหมคือผู้ที่มีสัมปันนศีลา สองสัมปันนปฏิโมกขาปฏิโมกขาสังวรสังวุตา สามอาจาระโคจรสัมปนา ศีลสามกลุ่มนี้ต้องเปี้ยต้องแน่นนะ คือ รับหมด นะ เนี่ย คือสงฆ์ในธรรมวินัย
ครับ
วัดที่ข้อประพฤติปฏิบัติ ไม่ได้วัดที่การนุ่งห่มจีวรโกนหัวถือบาตรห่มจีวรไม่ใช่แค่นั้น แต่นั้นมาตรฐานในการวัดความเป็นภิกขุต้องชัด ชัดตามพระพุทธเจ้า ถ้าเรามีเกณฑ์อย่างเนี้ย นั่นคือเราชัดว่าพระพุทธคืออะไรพระธรรมคืออะไรพระสงฆ์คืออะไร นั้นพระสงฆ์ที่ไม่ได้ประพฤติปฏิบัติตาม ศีลสามกลุ่มนี้ ก็ไม่อยู่ในเกณฑ์ของพระเจ้าละ
ครับ
ใช่ไหมเนี่ย
เพราะปัญหาก็คือว่าวันนี้แม้กระทั่งพระเนี่ยบอกว่าอย่างลงมั่นในพระพุทธเขาก็อย่างลงมั่นโดยคำสอนของครูบาอาจารย์ที่บอกมาเขาก็เข้าใจว่านี่เขาอย่างลงมั่นในพระพุทธแล้ว นะครับแล้วเขาก็อย่างลงมั่นในพระธรรมก็คือได้ยินครูอาจารย์ทั้งหลายบอกมาว่านี่คือพระธรรมของพระเจ้าเขาก็เอาแนวทางตรงนี้ไปปฏิบัตินะครับพออย่างลงมั่นในพระสงฆ์อย่างผมเนี่ยปัจจุบันมีโลกโซเชียลเนี่ยวันนี้ปรากฏขึ้นมาเลยพระสงฆ์ที่ควรไปกราบไหว้ทั้งหมด120กว่ารูปอย่างนี้อย่างนี้แนะนำญาติโยมไปกันนะครับทุกคนก็แชร์ต่อกันไปหมดเลยเต็มไปหมดเลยนะครับว่าเนี่ยมีโอกาสไปเนี่ยไปได้สักการะไปกราบไหว้พระสงฆ์ต่างๆเหล่านี้ซึ่งก็อาจจะไม่ใช่นะครับพระสงฆ์นะครับผู้ปฏิบัติดีปฏิบัติตรงตามที่พระเจ้าท่านบัญญัติใน
ใช่ อ่าฮะ ใช่ อืม อืม ถูกต้อง
การที่จะต้องอย่างลงมั่น
ใช่
ครับอันนี้ถ้าเกิดเขาไม่มีพระสงฆ์อย่างนั้นเนี่ยเขาจะวางจิตยังไงในการที่จะอย่างลงมั่นในพระสงฆ์
ใช่ คือแค่มีศรัทธาว่า สงฆ์ผู้เดินตามเนี่ยต้องมีผู้ประพฤติปฏิบัติตรงตามผู้เจ้าเนี่ยมีและให้ผลได้หลุดพ้นได้
ครับ ครับ
นะ ดังนั้นแค่เราเชื่อมีศรัทธาตรงนี้ว่าสงฆ์สาวกที่แท้จริงเนี่ยต้องมีเพราะผู้เจ้ายืนยันว่าถ้ามรรคมีองค์8มี
ครับ
การหลุดพ้นก็มีอะไรบุคคลต้องมี ดังนั้นภิกขุที่บวชมาไม่ได้เลวทั้งหมดไม่ได้ดีทั้งหมด
ครับ
<coughs> นะ อริยบุคคลต้องมี และต้องมีอยู่ในนั้นซึ่งพระเจ้ายืนยันไว้แล้วนะ
ดังนั้นก็เราง่ายๆคือว่าเราไม่ต้องไปดูตัวบุคคลเช่นหลวงปู่หลวงพ่อองค์นั้นองค์นี้พระอาจารย์องค์นั้นองค์นี้ใช่ไหมครับแต่ดูในคุณธรรมว่านี่คือสงฆ์สาวกจะมีหลักปฏิบัติอย่างนี้และเราวางจิตว่านี่คือเราศรัทธาอย่างลงมั่นในพระสงฆ์ผู้ปฏิบัติดีปฏิบัติตรง
ใช่ อ่าฮะ ใช่ ใช่ ใช่
นะครับ
เราต้องดูวัดที่ข้อปฏิบัติของภิกขุรูปนั้น ว่าปฏิบัติดีตรงควรชอบตามที่พระเจ้าบอกหรือเปล่า ดังนั้นเราจะมีอย่างนี้ได้เราก็ต้องมีองค์ความรู้ว่าแล้วพระเจ้าบอกอะไร
ครับ ครับ
ใช่ไหม ดังนั้นจริงๆแล้วแม้แต่อริยวินัยเรายังต้องมีพกเลยฆราวาส
ครับ
เพื่อดูว่าอ๋อภิกขุที่ถูกต้องเป็นยังไงแล้วเราก็มาตรวจได้ไง
ครับแต่ก็กลับมาตรงนี้ว่าเราก็ไม่จำเป็นจะต้องดูสงฆ์องค์นั้นองค์นี้แต่เราดูในคุณธรรมของถ้าสงฆ์นะครับที่ตรงตามคำสอนพระเจ้าจะต้องมีหลักธรรม
อย่างเนี้ย ใช่ อย่างนี้
อย่างนี้และเราก็วางจิตระลึกว่าในสงฆ์ในธรรมวินัยของพระเจ้าจะปฏิบัติแบบนี้แบบนี้อันนี้คือเราอย่างลงมั่นในพระสงฆ์
ใช่ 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 แม้แต่ ที่พระเจ้าตรัสเรื่องของทานที่ให้แล้วในสงฆ์แล้วก็ตรัสว่าในอนาคตกาลเนี่ยจะมีเหล่าภิกขุโคตรภูเนี่ยที่มีผ้ากาสวัตแพร่พันคอ
ครับ ครับ
นะเป็นภิกขุทุศีลนะมีธรรมลามกเลอซามเนี่ย แต่ถ้าเราเนี่ย ทำบุญโดยลักษณะของสงฆ์อย่างเนี้ย
ครับ
ก็ยังได้อานิสงส์มากนะ ก็คือเช่นไปประเดงสงฆ์บอกต่อสงฆ์ว่าขอให้มอบสงฆ์จำนวนเท่านั้นเท่านี้เช่นขอมอบสงฆ์สักหนึ่งรูปมาเป็นตัวแทนของสงฆ์เพื่อ กระผมจะถวายทาน อย่างเนี้ยอันนี้ก็ถือว่าเป็นทานที่ให้แล้วในสงฆ์ นะเพราะไม่จำกัดว่ารูปนั้นรูปนี้นะ
ครับ
แล้วตัวเจตนาของเราก็ มอบทานนี้ถึงสงฆ์ไม่ใช่จำเพาะกะรูปนี้รูปนี้รูปนี้อ่าฮะ
ทีนี้มันก็จะไปอยู่ในส่วนที่เหมือนกับว่าเราทำบุญกับนาดีหรือนาไม่ดีตรงนั้น
ใช่
มันแต่ถ้าเกิดการวางจิตของเราเราไม่ได้สนใจว่าเป็นนาดีหรือนาไม่ดีเราถือว่าเป็นพระสงฆ์ตามธรรมวินัยของพระเจ้าและวางจิตไปอย่างนั้นได้ไหมครับ
ใช่ ใช่ ได้อยู่แต่ก็ อานิสงส์ในส่วนการวางจิตได้แต่อานิสงส์ในส่วนของผู้รับ
ครับ ครับ
ก็ไม่ได้
ครับ
เพราะว่าความบริสุทธิ์ฝ่ายใช่ฝ่ายผู้รับฝ่ายผู้ให้บริสุทธิ์ทั้งสองฝ่ายไม่บริสุทธิ์ทั้งสองฝ่ายหรือบริสุทธิ์อย่างละฝ่ายนี่ความบริสุทธิ์สี่ฝ่ายที่พระเจ้าบัญญัติอีก
ผู้รับไม่บริสุทธิ์ ครับ ครับ ครับ
นะก็ลดหลั่นไปตามลำดับ
ครับ แต่ก็ถือว่าเราอย่างลงมั่นในพระสงฆ์
อย่างนี้ ใช่ถูกต้อง
ครับ